สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาทำฟักทองเชื่อมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรานำใบเตยมาก่อนค่ะนำใบเตยมาสักประมาณ ห้าหก ใบนะคะ แล้วเราก็มาตัดครึ่ง มาตัดครึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ลองเอา เอ่อ ฟักทองเนี่ย เอ้ย เอากระทะหรือว่าภาชนะที่เราจะเชื่อมนะคะ เอามาวางไว้แล้วก็รองก้นด้วยใบเตยนี้นะคะ เรียงเป็นแถวๆนะคะ เสร็จแล้วก็หลังจากที่เราล้างฟักทองให้สะอาดใครจะปอกเปลือกก็ได้นะคะ แต่วันนี้ดิฉันไม่ปอกนะคะ เพราะว่าฟักทองไม่ได้แช่น้ำปูนใสนะคะ เพราะว่า เอ่อ พอดีหมดลืมซื้อ ก็เลยเชื่อมทานเองไม่เป็นไรค่ะ ก็คือเราเอาฟักทองล้างสะอาดเสร็จแล้ว หั่นครึ่งนะคะ แต่ละแต่ละพูแต่ละพูเนี้ยเรามาหั่นครึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อสะดวกในการเรียงลงในภาชนะนะคะ จากนั้นเราก็ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปก็ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช้อนโต๊ะก็พอมั้งคะ เพราะว่าเราจะใส่ <coughs> น้ำตาลมะพร้าวด้วยนะคะ เพื่อว่าเพิ่มสีสัน ถ้าใครจะใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้ หรือว่าจะใช้น้ำตาลมะพร้าวทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ ดิฉันจะใช้น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ลงไป หนึ่งก้อน เหลือไม่เยอะเหมือนกัน ก็พอดีญาติเอาฟักทองมาให้นะคะ ก็ ไม่อยากจะเก็บไว้ก็เลยทำทำไปเสีย เราทำเสร็จแล้วเราทานไม่หมดใส่ตู้เย็นเอาไว้ก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ วันนี้จะใช้เกลือ ปรุงทิพย์ ใส่เล็กน้อยก็พอ เพราะว่าเผื่อ จะทานกับน้ำกะทิด้วยนะคะ ใส่ให้ตัดหวานแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่หวานนะคะ เราค่อยว่ากันอีกที จากนั้นเราก็ใส่น้ำ สะอาดลงไปค่ะ เพื่อจะต้มนะคะ ใส่ให้ท่วม ใส่ให้ท่วม แค่นี้ก็พอค่ะ ปิดเตาเลย แล้วก็ปิดฝา ก็ต้มไม่นานนะคะ น่าจะประมาณสัก สิบนาที ก็แล้วแต่เตานะคะ แล้วแต่การใช้ไฟนะคะ อันนี้จะใช้ไฟ ไฟแรงหน่อยนะคะ ไฟแรงแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเบาลงมาเป็นไฟกลางก็ได้ค่ะ ให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เราใส่ใบเตยลงไปเพื่อความหอมนะคะ แล้วก็กันติดกระทะอะไรด้วยนะคะ ก็คือ เอ่อ ใครจะใส่ไว้ข้างบนก็ได้ แต่ว่าใส่ไว้ข้างล่างดีกว่านะคะ เพราะว่ามันจะไม่เปื้อนตัวฟักทองด้วย เวลาเราตักฟักทองจะได้ไม่ติดฟักทองนะคะ อันนี้ใบเตยเหลือไว้ประมาณสามใบนะคะ สาม สามท่อนที่เราตัดเอาไว้ก็คือ เอ่อ เผื่อจะทำน้ำกะทินะคะ เพราะว่ามีกะทิอยู่ เอาไว้ราดบนฟักทองเชื่อมนะคะ คุณประโยชน์ของฟักทองก็จะมีวิตามินเอสูงมากเลยนะคะ ทำให้ เอ่อ สายตาสดใสเปล่งปลั่งนะคะ บำรุงสายตาแล้วก็สายตาไม่พร่ามัวนะคะ ถ้าทานบ่อยๆก็จะดีต่อสุขภาพของดวงตานะคะ เอ่อ ใครจะทำ เอ่อ เป็นฟักทองผัดไข่ก็ได้ หรือว่าฟักทองนึ่งคลุกกับมะพร้าวน้ำตาลแล้วก็เกลือเล็กน้อยก็อร่อยดีนะคะ เป็นเมนู เอ่อ เพื่อสุขภาพนะคะ หรือว่าจะแกงเลียงใส่ฟักทอง ฟักทองต้มจืด แกงหน่อไม้ใส่ฟัก โอ้ ได้หลายเมนูเลย แกงกะทิฟักทองก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ดิฉันจะไม่ค่อยชอบนำมาทำเป็นกับข้าวนะคะ จะชอบเชื่อมแล้วก็นึ่ง ก็ถ้าทำสองอย่างนี้ก็ทานได้หน่อย บวชก็ไม่ค่อยชอบนะคะ ใครจะทำบวชก็ได้นะคะ ใส่กะทิแล้วก็ทานกับข้าวเหนียวเหมือนกับ คล้ายๆข้าวเหนียวถั่วดำนะคะ ก็อร่อยนะคะ เคยทานอยู่แต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ น้ำเริ่มเดือดแล้วก็ต้องรอสักพักหนึ่ง อันนี้ต้องคอยรอนะคะ เพราะว่าดิฉันไม่ได้ ไม่ได้แช่น้ำปูนใสนะคะ เพราะไม่ทันแล้ว เพราะว่าเขาเอามาให้แล้ว กลับจากตลาดแล้วเลยไม่ได้ซื้อมาค่ะ ไม่อยากใส่ในตู้เย็นเอาไว้ เพราะว่าทำไม่ทันเดี๋ยวอันโน้นเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอันนั้นสุดท้ายก็คือไม่สดแล้วก็เสียด้วย ก็รีบทำก่อนเลยส่วนในเรื่องของกะทินะคะ อันนี้ดิฉันต้มกะทิเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเราก็มาเตรียมแป้งข้าวเจ้าสักสาม สองช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าทำไม่ ไม่เยอะ แล้วก็เราจะใช้กะทิแล้วก็เคี่ยวกับแป้งข้าวเจ้า แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อย แต่กะทิดิฉันต้มไว้ก็คือใส่เกลือแล้ว เดี๋ยวเราไม่ต้องใส่ เราใส่แต่แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลเราก็ไม่ต้องใส่ เพราะว่าฟักทองเราเนี้ยใส่น้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ลุ้นกลัวอย่างเดียวคือฟักทองเละ แต่ก็จะเสี่ยง แต่คิดว่าไม่น่าจะเละ เพราะว่าเรามีเปลือก เปลือกของฟักทองด้วยค่ะแต่ว่าถ้าใส่น้ำปูนใสเนี่ยก็จะอร่อยอีกรสชาติหนึ่งนะคะ ก็คือว่าจะหนึบกรอบๆนะคะ เนื้อจะแข็ง เนื้อจะแข็งเล็กน้อยนี่ถ้าเปิดฝาออกมาก็หอมหอมหอมน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็หอมใบเตยค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของแป้งข้าวเจ้าดีกว่าค่ะ ก็น้ำกะทิที่ราดน่าจะคล้ายๆกับ น้ำกะทิที่เราราดข้าวเหนียวมะม่วงนะ หนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะ เอาสักสามช้อนโต๊ะ แล้วก็อันนี้ดิฉันใส่น้ำกะทิที่ต้มสุกแล้วนะคะ วางไว้เย็นแล้วค่ะ ก็เอามาราด เอามา เอามาผสมแป้งมันเอาไว้ก่อนนะคะ แป้งข้าวเจ้าเอาไว้ก่อน แล้ว มาละลายเราจะได้ไม่ต้องใส่น้ำ กลัวมะพร้าวจะเสีย กลัวกะทิจะเสีย ก็เลยเอาออกมาจากช่องฟรีซแล้วก็เลยต้องต้มไว้เลยค่ะ กำลังเดือดพลัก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 เลย ตอนนี้ลดไฟลงเหลือไฟกลางนะคะ ใส่ เกลือนิดเดียวพอ เนี่ยค่ะทุกคน คน คนแป้งข้าวเจ้าให้ละลายนะคะ เอ่อ ถ้าใครไม่ใส่กะทิก็คือใส่น้ำก็ได้ ใส่น้ำเปล่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยผสมในกะทิ แต่อันนี้ดิฉัน ผสมในกะทิเลย เพราะว่ากะทิสุกแล้วนะคะ ใบเตยก็ไปตัดมาจากหลังบ้าน จริงๆจะมีเยอะกว่านี้นะคะ พอดีหยิบออกไปประมาณเจ็ดชิ้น ก็คือกลัวชิ้นต้องทำสองชั้น กลัวชิ้นข้างล่างจะสุกก่อนแล้วเดี๋ยวจะเละนะคะ ก็เลยหยิบออกไปเอาไว้นึ่ง ทานกับมะพร้าวคลุกน้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะ หรือจะทานเปล่าๆก็ได้ค่ะ รอดูว่าเป็นยังไง ยังแข็งอยู่เลย รู้สึกความร้อนเริ่มแรงเริ่มแรงขึ้นนะคะ เวลาเรานึ่งฟักทองแป๊บเดียวเอง นึ่งเรียบร้อย รอดู โอ้ยนิ่มแล้วอะ เริ่ม เริ่มจะนิ่มแล้วทุกคน สีสวยมากเลย สีของน้ำตาลมะพร้าว หอมหอม กลิ่นโชยออกมาหอมใบเตยมากเลย รู้สึกว่าน้ำตาลละลายแล้วก็น้ำเชื่อมก็ค่อยงวดลงนะคะ งวดลงแล้วก็จะเหนียวขึ้นนะคะ เราดูดูจาก การปรุงนะคะ เปิดฝา ดู ชิมน้ำเชื่อมดูก่อนนะคะ โอเค หวาน ไม่เอาหวานมากนะคะ หวานแค่พอดีพอดี นิ่มแล้วค่ะทุกคน จริงๆต้องเคี่ยว ต้องเคี่ยวให้งวดกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยว ค่อย ค่อยมาเคี่ยวที ค่อยมาเคี่ยวทีหลังก็ได้ค่ะ จะทำน้ำกะทิก่อนนะคะ อันนี้เราใส่หัวกะทิลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยไปเล็กน้อยนะคะ สักสามใบ พอน้ำกะทิเริ่มเดือด เราก็ใส่ในตัวของแป้งข้าวเจ้าลงไปเลย แล้วก็เคี่ยวจนหนืดนะคะ โอ้ยฟักทองฉ่ำมากๆเลย เราก็เทแป้งข้าวเจ้าใส่ลงไปเลยค่ะ แป้งข้าวเจ้านี้ผสมเกลือเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้ออกรสชาติเค็มๆมันๆ จากนั้นก็คนนะคะ เพราะว่าเราใส่แป้งลงไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวจะติดภาชนะนะคะนี่เริ่มข้นได้ที่ เดือดพอแล้วค่ะ แป๊บเดียว พอแล้วใครอยากทานสองชิ้นสามชิ้นก็ได้นะคะ ก็อันนี้ค่ะทุกคน ฟักทองเชื่อม ราดน้ำกะทิ หรือใครจะใส่น้ำแข็งด้วยก็ได้นะคะ ขนมหวานมื้อเที่ยงวันนี้ค่ะ ใครชอบนะคะ ใครจะชอบหวานมากก็เพิ่ม เพิ่มสูตร เพิ่มน้ำตาลได้นะคะ แต่ก็ดิฉันว่าหวานขนาดนี้ก็กำลังดี เพราะว่าหวานมากเดี๋ยวก็จะทานไม่ได้เยอะนะคะ เอ่อ หากถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เอ่อ เพื่อเป็นกำลังใจกันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ